สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตรอคนเข้ามาสักครู่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เคสตารัวมากนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่มาอัปเดตกันนะคะ หลังทำตา2ชั้นครบ3เดือนนะคะ นี่นะคะ ให้ดูชั้นตาเก่าของคนไข้ก่อนนะคะ จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยเคสนี้นะคะ มีตา2ชั้นอยู่แล้วเนาะ แต่ชั้นตานะคะ ค่อนข้างหลบในนะคะ เดี๋ยวจะพามาคุยกับพี่แพรวกันนะคะ ว่าหลังทำตาไปครบ3เดือนตาจะสวยขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะพี่แพรวโอ้ยชั้นตาชัดขึ้นเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังทำตาไปแล้ว3เดือน
ก็ตอนนี้มันเริ่มเข้าที่มาแล้วนะคะ3เดือนก็ไม่มีอาการตึงมากเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ยังมีตึงนิดๆค่ะเพราะว่ามันยังเวลาเบิกตากว้างๆมันก็ยังมีตึงนิดๆแต่ว่าส่วนรวมก็คือดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้เวลาออกไปไหนมาไหนนะคะจะมีคนทักว่าเราเหมือนเด็กใต้เพราะว่าตาโตขึ้นแล้วก็เวลาแต่งหน้ามันจะคมขึ้นค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเทียบดูรูปคู่กันนะคะ จะเห็นว่าชั้นตาคมขึ้นเลยเนาะ ดูชัดดู คมขึ้นนะคะ ดูสวยขึ้นเลยนะคะ
เปลี่ยนมากๆเลยถือว่าทำตาแล้วลดอายุไปได้เยอะเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าดูรูปก่อนทำนะคะ จะดูแบบว่าเหมือนตาเศร้าตาง่วงด้วยเนาะ นะคะ อันนี้ก็ดูสดใสขึ้นนะคะ การดูแลตัวเองยากไหมคะพี่แพรว
จริงๆดูแลไม่ยากนะคะก็ปฏิบัติตามที่คุณหมอสั่งค่ะจริงถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงระยะ1สัปดาห์ก็ เวลาอาบน้ำก็แผลห้ามโดนค่ะแต่จริงๆคุณหมอเย็บแผลสนิทมากก็คือสวยมากค่ะก็แค่เราเอาน้ำเกลือเช็ดๆแล้วก็ทายาที่คุณหมอให้แค่นั้นค่ะเป็นประจำ
ย้อนถามกลับนิดนึงตอนแรกที่กำลังศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับทำตากังวลไหมคะ
ก็กังวลค่ะ <coughs> เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะก็จะมีรีวิวเคสที่แบบว่าทำมาแล้วไม่สวยทำมาแล้วตายังตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอดูรีวิวหลายๆรีวิวแล้ว Theerathornclinic อะค่ะก็เป็นติดหนึ่งในนั้นด้วยเราก็เลยมีความมั่นใจเพราะว่ามีแบบดาราเข้ามารีวิวด้วยเราก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าเห็นรีวิวแล้วแบบว่าอุ๊ยที่นี่สวยอ่ะฉันต้องมาที่นี่แหละเนอะพอมาปรึกษาคุณหมอแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่แพรว
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คุณหมอให้คำปรึกษาดีนะคะก็คือจะมีการเทียบชั้นตาให้ดูก่อนว่าเราจะเอาแบบ สูงขนาดไหนถ้าสูงเกินไปมันจะดูไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเราก็คือขอเต็มที่เลยเพราะว่าเราจะต้องการสายฝออยู่แล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เรียกได้ว่าทำตาตาม request ของคนไข้เลยเนาะ อยากสวยนะคะ
ใช่
สไตล์สายเกาหรือว่าอยากสวยสไตล์สายฝอเนี่ย คุณหมอกันจัดให้นะคะ เดี๋ยวขอแวะดูชั้นตากันนิดนึงนะคะ ขอดูแผลตากันนิดนึง เดี๋ยวหลับตานิดนึง จะเห็นว่าแผลนะคะ เนียนกริบมากๆเลยนะคะ แผลเนียน smooth ดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีความเป็นตะขาบใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วแผลจะจางลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆคนรอบข้างว่ายังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนข้างนอกเขาทักอะค่ะว่าเรา เป็นคนใต้หรือเปล่าจริงๆจริงๆไม่ใช่คนใต้เขาบอกว่าหน้า
แบบว่าคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเขาจะดูแบบว่าเอ้ยทำไมน้องหน้าลูกครึ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าตาโต
ดูฝ่อขึ้นมาทันตาเลยอย่างที่ใจอยากได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจากกันให้พี่แพรวฝากทิ้งท้ายนิดนึงละกันค่ะสำหรับใครที่กำลังสนใจเนาะกำลังศึกษาหาข้อมูลอยากทำตาเพราะว่าตอนนี้คลินิกทำตาก็เยอะมากๆเลยนะคะ ฝากเป็นไอเดียแนะนำให้เพื่อนๆในการเลือกหน่อยค่ะว่าทำตาที่ไหนดีคะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็เข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ธีระธรคลินิกได้นะคะคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเนอะนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจธีรธรคลินิกด้วยนะคะ อยากสวยต้องติดตามไว้นะคะ ที่นี่เรามีครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมจมูกนะคะ ทำตาทำคางนะคะ แล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเนาะ ขอบคุณพี่แพรวมากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้เราไลฟ์สดไว้เจอกันใหม่และหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ